ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความฝันอีกหนึ่งความฝันนั่นก็คือ ฝันว่าไฟไหม้บ้านตัวเองนั่นเองนะคะคำทำนายนี้หมายความว่ายังไง เขาบอกว่าฝันว่าไฟไหม้บ้านตัวเอง หรือว่าเห็นไฟไหม้บ้านนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ เรื่องอัปมงคล กล่าวคือการที่ฝันเกี่ยวข้องกับไฟนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของทรัพย์สิน จะเป็นการเสียชีวิตของญาติหรือว่าคนในครอบครัวให้ระวังไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรืออะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ รวมถึงเรื่องอื่นๆที่จะทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจนะคะ เพราะว่าคำว่าไฟนั้นหมายถึงว่าความวอดวาย การเผาผลาญ การสูญเสีย เดือดเนื้อร้อนใจด้านอื่นๆที่เกี่ยวกับการทุกข์ใจ การที่เราฝันเห็นไฟไหม้นี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีมากๆเลย ส่วนการฝันว่าไฟไหม้จะมากหรือน้อยนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เขาบอกว่าถ้าฝันเห็นไฟไหม้เพียงบางส่วนนั้น แล้วไฟดับเองได้ หรือว่าดับลงได้เองนั้นไม่ได้ไหม้เยอะ นั่นหมายความว่าสิ่งที่จะทำให้เราเดือดร้อนนั้นอาจจะเกิดแค่ประเดี๋ยวประดาว เดี๋ยวมันก็จะหายไปเองนะคะ ส่วนใครที่ฝันเห็นว่าไฟไหม้ทั้งหลังนั้นเสียหายหมดเลย นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่จะมาถึงเรานั้น โอ้โห ต้องเป็นวิบากกรรมหนักแน่ๆเลยค่ะ แล้วน่าจะเกิดขึ้นยาวนานด้วยนะคะ ส่วนการแก้เคล็ดหรือว่าลดการเครียดจากการทำนายฝันนั่นก็คือว่าใครฝันเห็นไฟนั้น สิ่งที่ดับไฟได้นั่นก็คือน้ำ เขาบอกว่าให้ทำบุญทำทานเกี่ยวกับน้ำ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้มีพระคุณเทวดาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนะคะ ด้วยการถวายทานกรวดน้ำ เขาบอกว่าน้ำนี่เป็นสิ่งที่ดับไฟได้ดีที่สุดอย่าลืมนะคะ อาจจะช่วยบรรเทาเบาบางส่วนที่จะทำให้เกิดความเสียหายหรือว่าอาจจะทำให้จิตใจเรารู้สึกสบายใจขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องการเสี่ยงทายการฝันเห็นไฟไหม้บ้านนั้น เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีเท่าไหร่ ไม่แนะนำนะคะ ให้เสี่ยงโชค แต่ถ้าอยากซื้อจริงๆ ลองซื้อจริงๆ หลังจากทำบุญแล้ว ให้ซื้อเลขที่บ้านตัวเองนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ความฝันเกี่ยวกับเรื่องบ้านหรือว่าไฟไหม้นี้นะคะ สรุปแล้วคือไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ ทำบุญไว้นะคะ ทำบุญหนุนดวงค่ะ สำหรับคลิปนี้ทำนายฝันสั้นๆเกี่ยวกับฝันว่าไฟไหม้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ส่วนความฝันอื่นๆก็ติดตามได้ที่นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้ สวัสดีนะคะ